สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะมาไลฟ์นะคะ วันนี้ก็จะมาดูห้องนะคะ เป็นห้องคู่ค่ะ ก็คือเป็นห้อง จะทำเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำก็ได้ หรือว่าทำเป็นหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่นะคะ ที่ห้องแล้วห้องนี้นะคะ ทาสีเป็นสีชมพูค่ะ สวยงามเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีประตูนะคะก่อนอื่นนะคะ แล้วก็เข้าออกเอ่อเริ่มจากประตูทางเข้าเนาะปุ๊บค่ะ เจอ เลี้ยวขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นปูกระเบื้องเอ้ยเป็นปู หินอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลายเดิมของเขานะคะ ก็ยังสวยงามเรียบร้อยอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมี อ่างอาบน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ออกไปนะคะ เราจะมาดูตรงค่ะ ห้องนอนค่ะ ส่วนห้องนอนเนี้ยก็นะคะ บางคนค่ะ ห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเนี่ย สามารถนะคะ สามารถแบ่งเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ แต่ว่าห้องนี้ค่ะ เราไม่ได้กั้นห้องให้ก็เป็นห้องสตูดิโอโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็อยู่แบบโล่งๆแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้นะคะ อันนี้เรามีอะไรให้บ้างนะคะ มีแอร์ มีพัดลมติดผนังให้นะคะ แล้วก็มีที่นอนเตียงนอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ห้องนี้ค่ะก็ออกมานะคะ ก็จะเป็น ระเบียงค่ะ ระเบียงเนี่ยก็กว้างนะคะ ก็คือ ขนาดมันนะคะ ยาวสุดมาถึงตรงนี้นะคะ ห้องอะค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ฉะนั้นระเบียงมันจะอยู่ตั้งแต่ซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเลยนะคะ คือชอบมากๆเลยนะคะ ตรงที่ว่าระเบียงเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ คือเราสามารถใช้สอยได้นะคะ ในการนะคะ ซักผ้าหรือว่าเราจะตากเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็จะจะเห็นว่ามาเห็นว่าระเบียงเนี่ยค่ะ มันก็จะ ทั้งผืนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ ห้องนี้จะอยู่ชั้นสี่ค่ะ ก็ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะคะ แล้วก็จะอยู่เยื้องๆไปทางฝั่งสวนตรงนี้นะคะ ก็จะแลดูไม่อึดอัดเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของระเบียงนะคะ ระเบียงด้านบนก็จะติดโคมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ เข้ามาข้างในเสร็จปุ๊บฝ้าเพดานเราก็จะทาเป็นสีขาวนะคะ ส่วนผนังทาเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ สวยงามพาสเทลนะคะ สีชมพูพาสเทลสวยมากนะคะ กระเบื้องเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ สวยงามอยู่นะคะ ก็เราก็จะมีทาสีใหม่นะคะ ส่วนโคมค่ะ โคมเอาตรงนู้นตรงข้างหน้าบ้านก็จะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมแบบเดียวกันกับระเบียงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าสามารถย้ายได้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบลอยตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาจะเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์กันนะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้นะ จะประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู ทะลุมิตินะคะ ไปอีกห้องหนึ่ง นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่จะเป็น ห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องเลย เต็มๆเลย แอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ คือจัดแบบคุ้มสุดๆเลยอะ แล้วก็จะมีโคมตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เตียงนอน อันนี้จะเป็นเซตเดียวกับอีกห้องเมื่อกี้นะคะ เป็นเซตเดียวกันเลย แต่ว่าเราแล้วแต่เราจะจะ create นะคะ ว่าเราจะกั้นห้องหรือว่าเราจะทำเป็นห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลายกระเบื้องก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นสีคล้ายๆสีครีมเลมอนนะคะ น่ารักค่ะ น่ารัก พาสเทลน่ารักสวยงามนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นหนึ่งห้องจำได้ไหม แล้วตอนนี้เราจะเดิน เราเดินทะลุออกมานะคะ มาอีกห้องนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็จะมีแอร์นิวเฟอร์เหมือนกัน ก็จะมีราวตากผ้าให้ด้วยนะคะ ตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ โคมก็สวยงามเรียบร้อยค่ะ ฝ้าเราทาเป็นสีขาว แล้วก็ส่วน ตรงที่เป็นระเบียงเราก็จะทาเป็นสีครีมเลมอนสวยนะคะ ระเบียงก็กว้างนะคะ มันมันชอบตรงที่ว่าเผื่อเราจะกิน อาหารข้างนอกอะไรเงี้ยหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันมีพื้นที่นะคะ จะตั้งเครื่องซักผ้าตรงนู้นก็ได้นะคะ คือสะดวกมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ค่ะ ห้องเมื่อกี้หนึ่งสี่เก้าห้องนี้หนึ่งห้าศูนย์นะคะ ห้องนี้ก็เกือบจะเป็นห้องริมละแต่ยังไม่ใช่ริมสุดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณห้องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องที่สี่นับจากมุมสุดนะคะ เราเราจะอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นวิวนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมามาดูข้างในอีกรอบนึงนะคะ ข้างในก็จะเป็นฝ้าแบบนี้ค่ะ คือเพดานจะสูงมากเลยนะคะ ฉะนั้นเราไม่ได้แบบว่า ตีฝ้าเพื่อเจาะดาวไลท์นะคะ คือฉะนั้นฝ้าเราก็จะสูงจัดเต็มขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คือเราจะมาดูห้องน้ำค่ะ ทุกคนอาจจะงงนะคะ ว่าเออมันมีห้องน้ำสองห้องเลยเหรอนะคะโฉนดนะคะโฉนดมีสองใบนะคะ คือ คือตอนที่ซื้อเนี่ยจะเป็นห้องเดี่ยวนะคะ เราเจาะทะลุนะมานะคะ เพื่อจะทำให้เป็นห้องใหญ่ขึ้นนะคะ ห้องเดียวก็คือขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร สองห้องก็คือขนาด ห้าสิบ ตารางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาด ห้าสิบ ยี่สิบห้า ตารางก็อยู่ได้สบายๆ สองสาม คนได้สบายๆ อยู่เป็นครอบครัวได้สบายๆเลย อีกอย่างหนึ่งซื้อเป็นเงินสดก็ได้ ผ่อนกับเจ้าของก็ได้ ผ่อนกับเจ้าของไม่ได้ก็ ไม่ใช่ไม่ได้ คือมันได้ตลอดอยู่แหละ แต่ว่านะคะ บางคนเขามี option สามารถกู้ได้ไงนะคะ ลูกค้าก็กู้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรายื่นเอกสารให้นะคะ ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ฝ้าเพดานทาเป็นสีขาวค่ะ ในห้องน้ำก็ทาเป็นสีครีมเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นปูลายหินอ่อนเหมือนกันนะคะ ปู หินอ่อนแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามค่ะ นี่จะเป็นแบบเดิมของเขานะคะ ของเขาของเดิมก็สวยอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้แบบว่าจะไป ทำให้มันเป็นแบบโมเดิร์นเกินไปนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเค้าโครงสวยงามเรียบร้อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้ก็สามารถนั่งนะคะ นั่งอาบน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำเนี่ยถือว่าไม่แคบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี อะไรนะ มีกระจกค่ะ ให้เต็ม เกือบเกือบสุดนะคะ เพราะว่านี้จะเป็นช่องสำหรับน้ำนะคะ ก็จะให้เต็มผืนแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าห้องนี้ค่ะ เราก็จะมีเหล็กดัดให้นะคะ เหล็กดัดให้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ดูเร็วๆกันอีกรอบนึงนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ คอนโดที่สามารถจับต้องได้ซื้อเป็นเงินสดก็ได้ หรือว่าผ่อนกับเจ้าของก็ได้ หรือว่ากู้ก็ได้นะคะ โทรมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้องพร้อมอยู่แบบนี้เลยนะคะ มีแอร์มีเฟอร์พร้อมอยู่แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ใช่เป็นเจ้าของห้องนะคะ ก็สนใจดาวน์ สนใจผ่อนเท่าไหร่ก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ว่าจะอะไรยังไงนะคะ แล้วก็นะคะ ห้องเดี่ยวขายเพียงนะคะ เราไม่ได้ขายเป็นหลายล้านนะคะ อย่าลืมห้องนี้นะคะ ขาย ราคาดีกว่ารถนะคะ คืออาจจะน้อยกว่ารถเองนะคะ ราคาขายเพียง สี่แปดเก้า ฟังไม่ผิดไม่ใช่ดาวนะคะ ไม่ใช่ดาวนะคะ ห้องเดียวราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่แปดเก้า เท่านั้นเองก็สามารถเป็นเจ้าของห้องแบบนี้ ได้ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ เรานะคะ ช่วงโควิดไง เราก็มีเวลาอยู่กับห้องอยู่กับบ้านใช่ไหม ฉะนั้นเราก็อยากหาอะไรที่นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะที่เออเรามาซื้อห้องกันดีกว่าเราไม่ต้องเช่าเขาแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งค่าน้ำค่าไฟนะคะ เป็นของรัฐบาลดีไปอีกนะคะคือถูกมากเลยเราจะเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเป็นค่าไฟของรัฐบาลหน่วยเพียง สองถึงสาม บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นนะคะ สองถึงสาม บาทเท่านั้นถ้าเราใช้เยอะมันก็จะเป็น step ขึ้นนิดนึงนะคะแต่ว่ายังไงแล้วมันก็จะถูกกว่าไฟของอพาร์ตเมนต์นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวนะคะเรามาดูอีกห้องหนึ่งนะคะเร็วๆห้องนี้จะดูเร็วๆอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาตรง เข้าห้องมาปุ๊บนะคะห้องมาปุ๊บโคมสวยงามเรียบร้อยจะเจอห้องน้ำด้านซ้ายมือค่ะห้องน้ำนะคะก็จะเป็นหินอ่อนแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็กระจกก็จะเป็นเต็มๆแบบนี้นะคะโอ้รู้ไหมนี่ค่ะนี่นะคะก็จะมีอ่าอันนั้นก็จะเป็นอะไรนะ หน้าต่างนะคะสำหรับห้องน้ำจะได้ไม่ ไม่อับไม่ชื้นอะไรนะคะนี่ก็จะเป็น ตรงที่สามารถนั่งอาบน้ำได้นะคะแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฝ้านะคะ ส่วนด้านด้านนี้ค่ะก็จะเป็นเมื่อก่อนเป็นอ่างอาบน้ำนะคะฉะนั้นเราก็จะ ห้องนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องใช้อ่างอาบน้ำนะคะแล้วก็จะใช้ฝักบัวแทนนะคะลูกค้าสามารถ create เป็น rain shower ได้นะคะหรือว่าจะเป็นนะคะฝักบัวนะคะ น้ำอุ่นธรรมดาก็ได้นะคะคือเป็นห้องเราแล้วเราทำอะไรก็ได้นะคะคือจะกั้นจะอะไรก็ได้หมดเลยนะคะถึงแม้ว่ายังผ่อนไม่หมด ผ่อนธนาคารไม่หมดหรือว่าผ่อนกับเจ้าของไม่หมดก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะถ้าผ่อนกับเจ้าของก็สามารถเอาตัวเองเข้าไปทะเบียนบ้านห้องที่เราซื้อได้เลยนะคะคือแบบ จะเต็มคือแบบคุ้มแบบยิ่งกว่าคุ้มคุ้มสุดๆนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะหนีไปไหนเพราะว่าชื่อเราไปอยู่ในทะเบียนบ้านแล้วนะคะโอเคค่ะชื่อเป็นทะเบียนอยู่ในทะเบียนบ้านเป็นเจ้าบ้านอีกต่างหากนะคะค่ะมีอะไรสงสัยนะคะโทรไม่ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์จำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าห้อง สองห้องเนี่ยเป็นสองห้องสุดท้ายแล้วที่เป็นห้องติดกันนะคะคือไม่มีอีกแล้วนะคะใครมาถามคือ ไม่มีค่ะไม่มีมีแค่นี้นะคะคือใครมาก่อนได้ก่อนคือแบบคุ้มสุดๆแอร์สองตัวพัดลมนี่อีกตัวหนึ่งห้องนี้มีอ่างอาบน้ำนะคะแล้วก็นะคะ นี่ค่ะ เฟอร์ก็เป็นสองเซตแบบนี้เลยค่ะระเบียงก็แบบว่าจัดเต็มนะคะยาวสุดนี้ไปถึงสุดนู่นแล้วก็ต่อจากห้องอีกห้องอีกห้องนึงที่เป็นห้องเรานะคะไปอีกสุดนู่นนะคะคือเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ตอนนี้ห้องของเราอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อสองห้องนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบหน้ากว้างนะคะคือเกือบจะจัตุรัสแต่ว่าคือ มันจะกว้างกว่านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะคะงั้นผู้ใดสนใจโทรเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์จำนวนจำกัดนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ